เลยเขียวๆนี่ก่อน
เอาไปลาบมันก็บ่แซ่บมันผาดนะ สบายดีพี่น้อง
เท่าเลยเขียวๆนี่
สบายดียามสวยๆ
เท่าละเอียดนี่หัวมันเย็น
เท่าพี่น้องเท่ามันแดดมันก็บ่เห็นเลย
เหยียบหัวเท่าเย็นนี่ จักสิเหยียบไปทางใด
ของมีแต่ย่างบางแน่น่ะ บางแน่น่ะพี่น้องเอ้ยแม่น้องดำนะมีแต่ย่าง
ห้ามเฮ้ย
แกงมาแล้วแหละ
บางแน่น่ะผ่าเท่าไปอีกเลย
เอาบ่ผ่าให้ได้ค่ะ
งาม
บางแน่น่ะเท่าเคี้ยวขึ้นน้ำลังบางแน่
บ่ให้คนย่างสิไปใส่ซะ ให้คนแล่น
สบายดีพี่น้อง
นี่ไปตอดมานี่นี่ดูนี่นี่มาจกมึงดูนี่นี่นั่น
นี่ จะไปจังโจ๊กเอาสิ
ซื้อแม่หมอซื้อปลาแข้งมาให้ ลาบสะเท้าแซ่บแข้ง
เอาไว้ๆนี่ปะตอดเอ้ยจะน้อย FC กับสิด่าหัวเลยมีแต่ยืนว่าว เอาลงบ่ได้พี่น้อง คลำ
เนี่ยตำรวจหน้า
ตำรวจหน้ามันไวเด้ แม่น้องดำนั่งบ่ย่าน
คือสิว่าอีมันใช้น้ำบ่ได้ไหล บ่ น้ำบ่ได้ไหล
เขาไปดูทางผังทางนั้นนะป้าตอด
คือสิมาแต่ใช้น้ำบ่ไหล
ก็เอาให้มันมีขี้ยุ่งขี้เหงื่อแน่
ต้องล้างมันเอาเนาะ ถ้าอยากล้างก็ล้างเองเนาะ
งองดากมาหาปลาลุงนี่แล้ว มันใบตองอันนี้มันบ่เป็นขี้เหงื่อปลาตอด จะเอาใบตองออกเลยก็แล้ว ของนางน่ะเหยียบไปเหยียบมาพี่น้องเอ้ย ผ่าไปผ่ามาอยู่
เหยียบไปเหยียบมาเห็นอะไรค่ะ ก็พาขึ้นพาลงแต่ว่า
บัดนี้มาเอาผู้เดียวแล้วบัดนี้ตาบ้านางสวนนางหูล่ะ มาสวนมึงกวะ
ชวนไผมา
ส่วนเบิ้ง
ชวนมานั่งเผานี่กวะ
ชวนมานั่งเผานี่
แค่กว่ามาผู้เดียวหรอวะ
คนใกล้ทางก็บ่ได้ได้อยาก แต่ยังมีหมู่ก็มาหาห้องอาแทนนี่ เนาะ
ว่านั่นนี่ก็ว่า บะเมื่อไซเท่าก็ได้พอลาบเลย เอามาสวิงนะ
เมื่อตายกับเมื่อ
เอามาสวิง ที่เมื่อนี่เท่าก็ได้ชามปั้นเลย
ไปฝึกเอาก็ได้
เจอจะกอดเสือบ่
เดี๋ยวจะขอเสือ
เวลาสิปั้นเท่าอะไรก็ลงไปเลิกๆบ่ ให้มันเหลือแต่เพียงคอ <laughs> เสือเท่าสิกอดเสือ เวลานางสิปั้นเท่านางก็ลงไปยืนเลิกๆแกเสือปั้นเท่า
ข้าวมันก็ไม่กินอันนั้นแต่ว่า เฮ้ย
น้ำน้องลุงป้าน่ะเบิดขากบ่ปะตอนน้องมีเท่าน่ะ
ยัง ขนาดน้ำขุ่น
หนักเท่านะมีบ่ ป้าตอนท่านอยากไปอยู่ในหันเด้ ถ้าได้สิไปได้เนาะ
มีใช้เลย
มันเด่นนะอยู่ในหันน่ะ โอ้
ใช้ไปแก่มาเนาะ
แก่เมื่อหันเด้ป้าตอนบัดเมื่อ
รถกับพ่อนขี่เนาะ
หมุนมานั่งให้กำลังใจ <laughs> น่ะนี่เฮาก็หมุนมานั่งให้กำลังใจอยู่ ในใกล้ๆ
กูก็ปินนี้ทั้งมากอยู่
โอ้ยนี่ยับเข้ามานี่ป้า ป้านี่ยับเข้ามาทางนี้ ยับเข้ามาป้า อย่าเห็ดมันสลามนะ เท่างามห้างาม
กันยะไอ้นี้แต่ว่าสลาม ไอ้นี้ก็เป็น โอ้ย แล้วมันคือเป็นไปเก่าเฮ้ย
มันผายวะ เอาดูเห็นเนาะ
จะมาเป็นเก่าบ่
โอ้ยเห็ดให้อัน ขี้เหงื่อผายเลย
เต็งหึงฮอดสลามบ่ได้เต็ง
มันก็อย่าเกินไปอยู่เอาเท่าหือสลาม
ปานอาปา
มันแล้วจะเอาลงไปล่างอยู่ลึกๆลาบกินจะครอบครัวเมื่อวานนี่
กินผู้เดียว
ก็ดีว่าเฮ้ย กินกับเสี่ยวแถวนะ เขาจับบ่หูบ่ บ่เอิ้นไผอีก โอ้ ขี้ถี่เด้อนาง ขนาดเฮายัง
ผัวกันยังบ่ได้กินน้ำ
อ้าว
ผัวนำปะตะเปเอาหมูหน่อยเอาไปให้ หมูละเป็นเปีย
เอาแบบบ่ให้เกิดมือใหม่รถบ่นี่ เนาะ มันจังได้มาทีเดียวเนาะ
ซื้อไปเลยเนาะ คงว่ากันว่านถามว่าจาน
เอาแยงบ่ ปะตอนหาสิมือเอา
แย่งที่มันลงกับไผ่
ลงกับเฮาหมดแล้วคันแยงมาหาสิลงเป็นหมู่อยู่
บ่
สวิงยังว่าเอาผู้เดียวได้เฮ้ยแยงยังว่ามันเอาผู้เดียวบ่ได้ได้
มึงดูพอมันขึ้นนะ
งามเด็ดเนาะ เขียวอุ้มถุ่มเป็นเท่าไม้เนาะปะตอน ลาบแซ่บ ข้าเจ้าเคยกินบ่ปะตอน ฮะ
ไผ่
บ่แลน้องเท่านี่เคยกินบ่
จักแหละบ่เคยจักคือ จักแหละเขาจะเอาผู้อยู่ไกล
เขาผู้หูเนาะเฮายังว่าบ่หูมันมีเท่าเนาะ
จักอยู่ไสมันมีเท่าจักอยู่ไสบ่มี
นะมันขึ้น สู้ๆคุณป้า นั่งให้กำลังใจใกล้ๆใส่แดดยังว่ามันนั่งอยู่ไกล ร้านจะเบิ่งดูร้านนั่งจนจูน้ำเลย
มันว่ามันสิได้จะแตกอยู่
บ่แล้วเฮ้ยมันได้เห็นแล้วมันใส่กระตาเป็นลายเติบเลย
มันว่ามันสิได้เท่าอยู่
เด้ทงยางเฮาก็มีป่ะ มันบ่ให้ใส่กระตา
ถุงยางกูก็มี
ทงยางก็มี
สามผุน
อันถือมาน่ะ สิเอาให้มันดับอะไรนี่
ห่วย แล้วเมื่อยังน้อยแท้
เอาเมื่อเผื่อบ้านเผื่อเมืองอะไรนี่
เผื่อเบิด เอาบุญ
เอาบุญเนาะ
ขายกับบ่ขายอีก
แลกกับบ่แลกขายกับบ่ขาย
กระปุ่นเขาก็บ่เอาอีก
กระปุ่นกับบ่เอา อย่าซื้อมาเด้อไอ้เข็ม
เอาบุญยังวะ มันบ่เป็นหัวเคยวางไง
มันสิเป็นหัวบ่เจ้าของเห็ดพายเลย เนี่ยสลงสลามนี้เลย ถ้าเบิ่งต้นปั้นพี่น้อง รถก็เที่ยวดูดูได้เที่ยวแหละก็แนมเป็นคนหูจักกัน เนาะปะตอด
นี่มันก็หอกมาเท่าแล้วเนาะ
เจ้าของก็แนมเบิ่งเขาคือกันนั่นแหละ
โอ้ยขี้หลายงาม
อันว่าเขาเจ้าขี้ลายหรืองาม ปั้นท่อนมันได้ลายเลย
มันคุ้มไม่ปั้นอีกเลย
มันออกเลยนะป้า
ออกอย่ามันเท่าอึด
เท่านี้ใช่บุอึดนะ
พี่ เท่าอีมือพี่
ซ้ายมาเอาไหมซ้าย เอา บัดเมื่อกี้นี่ยังว่าเอาให้เขาอยู่อัน เห็ดน้ำแห้งไรมันสิขุ่น
อ๋อ
เห็นว่าน้ำงามก็ได้
บละเห็นได้สะ
กะล่าง
บละแห้งๆค่ะว่ะ บ่ สร้างมาอีกเลย
ขากอะไร มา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 
โลหนึ่ง20 บาท บ่แพงดอก อ้าวเอามาให้
ขากอะไร
พอโลเลยนะ
พอโลหยัง
เอาเท้าโลชาบานนะวะ
ขากอะไรเห็ดลุ
กระปุ่น
เห็ด
ฉันไม่ได้ว่าเท่า
ว่าเห็ดกะตีหลุดมือได้อยู่ปะตอน
กะตีกะตีมายัง
เอามามาบริย่างไปได้อย่าป้ากระตาลง
ฟ้าเปิดเอาจังมันสิมาเฮกะตี มันกระทึก